ย่อกระดุ้งก่อนบัดนี้ หาบ่อนเหยียบคักๆ ก่อน โอ้ กลางไม้ ปลาน้อยมันติดกระดุ้ง โอ้ย หลุดมือจ้ะ ปลาซิวหลายๆ ปลาซิวน้อยนี่ ตึกกระดุ้งก่อน หาไม้เหยียบก่อน ฝนตกก็หากะเซา โอ้ย มือมันไปไล่บ่ไล่อยู่ ย่อก่อน เทื่อละโต น้ำก็หลายๆ ตึกยากๆ แล้วพี่น้อง ตึกผู้เดียว เขาเจ้าเมือหมดละ เขาเจ้ามาแต่เช้าๆ ปลาซิว พวกมาหลาย มันรอดเบิดปลาซิวน้อยๆ ติดกระดุ้ง กล้องกับมับไปมับมาอยู่ โอ้ กระดุ้งจนได้เทื่อละโตสองโตแบบนี้ละ โอ๊ย หลุดมือเด้อ จะหลุดมือปลา แปลงผามันดีๆก่อนจะได้ปลาสิออกหมด มันบ่มีผาง่ายบ่มีคอก ของเก่า ของใหม่บ่มีเงินซื้อ เป็นนี่แหละพี่น้อง ชีวิตคนบ้านนอก รอดเบิดปลาซิว ฮะสุดีละ มาเด้อตึกกระดุงน้ำกันเด้อ มาตุกผู้เดียว เป็นน้อยหนึ่งเนาะบ่เห็นคน เห็นแต่หัวน้อยหนึ่ง เปลี่ยนอีกก่อน ได้แล้วละ ยันจะตกแล้วกัน เงียบแล้วพี่น้อง ไปบาทละโต น้ำมันมาแห้งแล้วมันก็เลยบ่ได้ ช่วงฝนตกค่ะ ฝนตกแห้งค่ะพี่น้อง ตึกได้คุมมาหลาย โอ้ปลา ก็บ่ได้ได้ปลา บ่ตึกก็จักสิเอาหยังกินพี่น้องเอ้ยตื่นมาผัด ลูกสาวก็ท่ากินข้าวแม่ก็ท่ากินข้าวท่ากินข้าว กินอยู่ข้าวค่ะบ่มีแนวกินก็กิน แจ่วก็กลืนบ่ลง ก็ต้องมีปูมีปลากินแน่พี่น้อง เงียบไป มันยังบ่ทันได้ขึ้น ขึ้นเป็นช่วง โอ้โห โอ้ ปลาใหญ่ว่ะ มันก็บ่มาเข้ากระด้งค่ะวะ ใส่ปลาข้อแล้วไล่กินปลาน้อย ตีน้ำต้มเต็มต้มเต็มอยู่ เปียกเบิดเชือกก็ ตกห้าม ย่ออีกอะ โอ้ก็ไปตึกปลาเยอะๆเนี่ยปะ เอ๊ะเดี๋ยวไปซิว มาเด้อตุกกระดุงนำกัน มักตึกกระดุงพี่น้อง เขาว่าสิมาอีกว่าตอน1 โมงเขายังบ่เห็นผู้เมืองค่ะ ไปบ้านเดียวแหละยันบ่มาแล้วล่ะ มันจะรอดปลาน้อย โอ้ได้กุ้งนะ ทางนี้มันสิเป็นน้ำแบบมันบ่แห้งเนาะทางนี้ก็เป็นห้วยทางนั้นก็เป็นห้วยแล้วเป็นเครื่องกลางน้องเตยตึกเครื่องกลาง อุ้ย นักได้ยอกระดุ้งเนี่ย ก็ได้เบาๆไว้ ตึกแบบนี้แล้วก็ตึกแบบนี้แล้วก็ นั่นแหละ ตอนตะกี้ย่างไปย่างมาควบได้แต่ตอนนี้น้ำขึ้นเพียงพีละ ตะกี้ เห็นว่าบอดเหยียบมานี้บ่เห็นละ น้ำลงน้ำมาแห้งละ ปลาบ่นะแตกเงี้ยๆอยู่ ก็บ่มาเข้ากระดุงเขาว่า เดี๋ยว เร็ว ตัวยืดเลย ปลา ตัวเห็นกุ้งรอดละ มันคือบ่มาวะทางนั้นนะ มันคือบ่มาเข้ากระดุ้งนะวะ ไล่กันอยู่ เตะกระจะกระจะกระจะอยู่ มันลิ้นน้ำ ปลาลิ้นน้ำ นี่ดิ นี่ โอ้ ไหลมาฮอดกระดุ้งฮอดแล้วย่อก่อน เอ้ย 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 โอ้ มีแต่ปลาน้อยๆ รอดไปละ ไหลมาฮอดกระดุ้งมันมีแต่ปลาน้อยรอดนะ เอ้า ช่วงโควิดพี่น้องเอ้ย หากินแบบนี้แหละ บ้านเฮาเมืองเฮา คลิปกันนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องมาตึกกระด้งนำกัน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้า คลิปนี้ก็ขอสบายดี พ้อคลิปหน้าด้วยจ้า เดี๋ยวย่อกระด้งให้เบิ่งอีกบัดนี้ ก่อน โอ้ โอ้ ได้อีกละ เดี๋ยวละโต ได้แล้วพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อคลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย ตอนนี้ก็น้ำหลายแล้วพี่น้อง โอ้ มื้อเช้านี่ยังน้อยๆ หนึ่ง เต็มพังเลยน้ำ กระด้งของเฮา ตึกผู้เดียวพี่น้อง เขาเจ้าเมือหมดละ โอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่งปลาก่อน ว่าสิได้หลายบ่ ให้ FC เบิ่งก่อน อุ้ย ไถแห้งยามมันไปค่ะ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง เด้ ปลาน้องต้อยพี่น้อง โอ้ย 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 ได้ปลาข่อตัวหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวก็สิตึกอีก ข้าวก็ยังบ่ได้กิน ตึกปลาพุ้นแหละ รอบแลงๆ พุ้นแหละ จั่งเมือ ตอนนี้ก็บ่ายละ บ่าย 1 โมงกว่านี่แหละ แล้วเราก็สิมาตึกต่อพี่น้อง เอาลงหม่องเก่าก่อน แช่ไว้ยามมันตาย ฝาก็บ่มีของ บ่มีฝา ฝานั่นบ่มี